อ่ะสวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อนี้ก็ พ้อกันอีกแล้วกับช่องคนวังพาเลาะ เมื่อนี้มาบินเดียวมือ มาจะมาเบิ่งเห็ด มีข่าวว่าเห็ดเพิ่งออกซั่น จักสิมีหรือบ่มีแต่ได้ยินข่าวมานะ พวกที่เขาเจ้าขึ้นมา หาหน่อไม้เขาเจ้าเลยขึ้นมาเบิ่ง ขึ้นมาเบิ่งเห็ดขึ้นมาเบิ่ง ในเห็ดแกงนึงอยู่ซั่นเห็ดเพิ่งออกแล้วเด้อซั่นบอกเมื่อวาน เลยว่าเออ เออเดี๋ยวสิขึ้นเบิ่งดอกก็ดอกมื้อนี้ก็เลยขึ้นมา เอาจังเบิ่งว่าสิมีหรือบ่มี ถือเขาต้มหรือถือเขาตัว <laughs> บ่ต้มก็ตัวละมื้อนี้ อ่ะ ไปเอา ไปเบิ่งกัน มาฮอดปลาเห็ด เห็ดอย่างแน่เนาะ บ่มีเห็ดเลยพี่น้อง โอ้ เห็ดตะไคร้ตัวนี้ไหม อาโถ เอาเอา ก็ได้ดอกสองสามดอกเนี่ย โอ้เท่าปานใดก็ เอาเด้อนี่ <laughs> บ่ได้เด้เห็ดอื่นเห็ดยาก ขอเจ้าที่เจ้าทางละก็ได้ไปใส่ข้าวสากเนี่ยนะ อืม ไปเอา เบิ่งไปอีกพี่น้อง นี่พออีกแล้วครับอันนี้เห็ดผึ่ง เห็ดผึ้งเหลือง ผึ้งเหลือง ออกหลายมือแล้วนี่นะ โอ้เท่าทิมก็มี นี่วะหมูมัน นี่ดอกเดียวเท่านี้ปะ โคกละดอกนั่นสิฮะ หาไปอีกตัว โอ้มัน คนบ่ได้ขึ้นมาโดดมันออกมันออกโดดแล้วพี่น้อง มันออกจะโดดเลย เน่าถิ่มก็มี อืม เพิงเห็ดเพิง โอ้มองละดอกสองดอกไว้สั้นตัวนี่ อืม สะสมแต้ม ไปเรื่อยๆ เห็ดนั่นก็มีแน่อยู่เด้ แต่ว่ามันหัง เน่าถิ่มหลาย มันออกแต่โดนแล้ว โอ้นั่งจังหน่อยก่อน มันสว่ามันบ่ออกเด้ ออกแต่โดนแล้วนี่ ก็บ่ได้แมงอันนี้ แรงทับหลายหลาย บินอยู่ถึงหัววุ่นวันวุ่นวันอยู่แต่ว่าก็บ่เอาไม่กินดอกเอามาเบิ่งซื่อๆ ไปไปทางไหนก็ไป ไปไหม เดี๋ยวนี้มันสิบิน แต่วุ่นวุ่นแต่วุ่นวุ่นอยู่ถึงหัว ไปแล้ว <laughs> ไป ไปหาแพร่พันธุ์หาไข่ เมื่อย แบบ อู้จะบันลักออกจะหึงเนาะผมบ่ได้ขึ้นมาเบิ่งโดดแล้วพี่น้อง ขาแล่นแต่น้ำหน่อไม้บัดนี้ เปิดปิดป่าไว้คนเอาหน่อไม้ก็เลยบ่ได้ขึ้นมา เปิดปิดป่าก็เลย ได้ขึ้นมาบางหนึ่งข้าวหน่อไม้แล้วบ่ได้ขึ้นมาแล้ว แต่เห็ดผึ่ง ไปเฮา หาไปเรื่อยๆหาแต่นี่ไปฮอด สี่โมงห้าโมงแลงสิบ่ ได้แจงไงอยู่บ่ มาทดสอบเบิ่งซื่อ ไป ไข่เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย ไปสองไข่ เดี๋ยวนี้บ่ โอ้เห็ดละโงกเหลืองเริ่มที่ออกแล้ว โอ้นี่นี่จุ่ม โอ้ โอ้ย ออกทีนี้ โอ้โศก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 เราบาดเลยก่อน เก็บก่อน ดูจุ่มเห็ดจังเนาะพี่น้องเอ้ยคือเหลียงเหลียงจังสิ อ่าโอ้ คักละบาด อุ้ยอย่างสามโคกสี่โคกพี่น้องเอ้ยปาดใครเห็นเรางงไง อุ้ย ตาย ดอกนี้ดอกนี้ มีดอกเดียวว่ะ โอ้ เดี๋ยวหาเพิ่งอีกก่อนเดี๋ยว โอ้ได้ซ้ำนี่ละเห็ดก็ได้ เห็ดกำลังเริ่มออก ได้เห็ดละโงกไข่สองสามสี่ไข่นี่แหละ ว่ากำลังเริ่ม ไม่ได้ดอกบานมีแต่ไข่มัน ไข่เห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงก คิดว่ามืออื่นองออกคักมืออื่น มันนี่ลงบ้านก่อน มืดฝนบ่เหลือถือเท่าแล้ว อ๋อ นี่ ดวงดีพี่น้องเอ้ย เห็ดเพิ่ง เพิ่งเลี้ยง ออกดอกเดียวซะนี่ มืออื่นกันนะ อ้าวคือบ่มีหมู่ อยู่ผู้เดียวคนโตนสั่งได้ยังไง มาสร้างว่า คนก็มาพุ่น โมบ่ได้ผ่า อย่างมาคุ้มซ้ำแม่ คิดว่าฝนที่บ่ตก อ๋อมีดอกเดียวว่าเห็ดเพิ่ง แต่เงือแทะ เสียงฝนบึ้ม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 อยู่ข้างล่าง เออตาย เกิดดอกเดียวได้ยังไงวะ เอาดอกเดียวก็เอาดอกเดียว ฝนก็มาอยู่บ่ได้แล้ว ลงบ้านมาเลย อู้มา ใครเห็นละโงกเลี้ยงพี่น้องเลย สองไข่ นี่ไข่หนึ่ง โอ้ อู้เพียเพีย พาด สองไข่ ไข่บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ก็เอามัน ถ้าจุ่มไว้คนก็จะมาคือเก่า เอาสักก้อนละ โอ้ โอ้เกิดมาสิมืดเลยวะ ดีดีดี ฝนก็ที่มาเพราะฝน ออดบังนั่ง ออกออกอยู่โลบังนั่งนี่ไหม เสาเมอย <laughs> คือดีแท้ โอ้ นี่นึกว่าเห็ดกิน เอาพี่น้อง ก็ได้ซ้ำนี่ละ สรุปแล้ว ก็คือ เห็ดกำลังออก นี่เพิ่งแค่เริ่มต้นนะเนี่ย มื้ออื่นมาเบิ่งกันอีกแค่นี้ แค่เริ่มต้น เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับ พอกันไม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว ก็บ่ใครมีเวลาอีกมื้อนี้ก็เลยว่างบ่ว่างเท่าใดดอก อยากมาหาพี่น้องมาหา เห็ด มา ใครทำให้พี่น้องเบิ่ง เอา อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับผม